สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube สวัสดีแฟนเพจ แล้วก็ ชาวสองที่น่ารักเช่นเคยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Bowe หกสิบสี่ Tarot นะคะ ช่องแห่งการทำนายดวงแบบศาสตร์ตะวันตกผ่านไพ่ยิปซีนะคะ คลิปนี้นะคะ เราจะมา ดูแนวโน้มของเดือนมีนาคมนะคะ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ เป็นดวงทั่วไปโดยรวมนะคะ ประจำเดือนนะคะ คนที่เกิดราศีธนูนะ ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ พฤศจิกายนถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ ตามช่องระบุไว้จะเป็นอย่างนี้นะคะ อาจจะไม่เหมือนกับช่องอื่นนะ ยังไงก็ be flexible นะคะ ดาวจันทร์ดูได้ ดาวศุกร์ดูได้นะคะ แล้วก็เน้นเลยคือลัคนาธนูนะคะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาคุณก็ดูตามวันที่นี้นะคะ เป็นราศีนะ โอเคค่ะ ลัคนาธนูนะคะ ถ้าคุณอยากทราบไปดูได้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ บรรทัดสุดท้ายนะเข้าไปแล้วก็กรอกได้เลยนะคะ กรอกรายละเอียดได้ ขอโทษนะคะ แม่หมอเสียงไม่มี คลิปธนูเนี้ยทำทำเมื่อวานแล้วนะ แต่คลิป คลิปหายต้องมาทำใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ แสดงว่าอันนั้นไม่ใช่ energy แล้วนะคะ ก็เลยมาทำตกท้ายให้ไม่ใช่ตกหล่นนะคะ โอเคค่ะ ชาวราศีธนูมาดู energy ของเดือนนี้นะคะ ว่าไพ่จะบอกอะไรนะคะ ของ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ประจำเดือนมีนาคมนะ ทั่วไป จะไม่เน้นเรื่องเรื่องความรักมากนะคะ เพราะว่าแม่หมอจะทำอีกคลิป สำหรับความรักล้วนๆอยู่แล้วนะ อืม มืดนะ โอเคเริ่มเลยนะคะ ชาวราศีธนูคุณอยู่ในหนึ่งแห่งธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟที่มีความแบบ มุทะลุนะบางทีใจร้อนนะคะ ชาวราศีธนู The Lover The Strength หกเหรียญ The Hangman นะคะ แล้วก็เจ็ดเหรียญ The Justice เกิดขึ้น Queen of Wands The High Priestess เกิดขึ้นนะคะ ขอโทษนะที่มืดนิดนึงนะคะ เพราะว่า ไฟเสียนะคะ เดี๋ยวเปิดไพ่เสริมอีกสำรับหนึ่งให้ชาวราศีธนูนะคะ โอเคเห็นไหมเอ่ย เจ็ดถ้วย สตาร์ แล้วก็ สี่ถ้วย แม่หมอคงจะ เสี่ยงเป็นหวัดลงคอแน่นอนเลยขอโทษจริงๆนะคะ แต่คลิปสุดท้ายแล้วไม่เป็นไรสู้ๆ โอเคไพ่ตรงกลางของคุณนะคะ คุณได้ไพ่ The Lover นะคะ การ อยู่กับใครสักคนที่เป็นคู่รักของคุณนะคะ หรือได้พบเจอคู่รักนะคะ ที่มี passion ตรงกัน รู้สึกแบบคลิกกันชอบกัน คือเขาคือเนื้อคู่ของคุณแล้วนะคะ ราศีธนู แต่รู้สึกว่า มันจะเหมือนกันที่แบบว่า คุณ control ยาก ดิวยาก เขาอาจจะเป็นคนที่ดื้อหัวแข็ง นะคะ ดื้อหัวแข็ง แล้วก็ชอบสร้างปัญหาจู้จี้จุกจิก อย่างเงี้ย มันทำให้คุณเหนื่อยนะคะ ไม่ได้บอกว่าทำให้คุณเหนื่อยในทาง negative นะคะ คน ความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์น่ะ คือคนเราไม่สามารถที่จะแบบ โอ้โห เธอต้องเป๊ะๆอย่างนี้ได้ทุกอย่างนะคะ แต่เหมือนคุณรู้สึกเหนื่อยที่ต้องดิวกับบางเรื่องนะคะ อาจจะเป็นความเจ้าชู้ ความกระล่อน ความดื้อ ความหัวแข็ง ความ ไม่ลงตัวนะคะ ที่ทำให้คุณต้องรู้สึกเออ ต้องใช้ความอ่อนโยนปลอบประโลมเขาอย่างนี้นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไพ่ก็บอกว่าให้ให้อภัยนะคะ ให้อภัยซะไม่ต้องไปถือสานะคะ เรียนรู้ที่จะให้อภัยนะ เพราะมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรนะคะ ตัวของคุณเองชาวราศีธนูเหมือนรู้สึกแบบ อาจจะเป็นเพราะคุณเหนื่อย คุณเลยรู้สึกอยากหยุดนิ่งทำสมาธินะคะ เนี่ย ไพ่แห่งความนิ่ง ช่วงเวลาแห่งการโดดเดี่ยวนะคะ คิดมาก นะคะ นอน นอนตึกตรองอยู่ว่าสิ่งที่ผ่านมาคืออะไร แล้วฉันจะเอายังไงต่อ จะไปยังไงต่อ อย่างนี้นะคะ เหมือนแบบ มาถึงจุดหนึ่งของคุณ คุณ คุณรู้สึกว่า มันมีช่วงหนึ่งแห่ง เป็นช่วงเวลาที่คุณอยากอยู่คนเดียว คุณ หรือคุณเหนื่อย หรือคุณต้องแบบว่าหาคำตอบอะไรบางอย่างกับชีวิตนะคะ เพื่อที่จะออก เพื่อที่จะแก้ไขปัญหา หรือว่าเป็นการเสียสละตัวเอง เพื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ ชาวราศีธนูนะ แต่คุณจะออกมากับคำตอบของชีวิตนะคะ นะ มันเป็นการหยุดนิ่งทำสมาธินะคะ ไม่ใช่แบบเฉยเย็นชา แต่บางทีมันเหมือนต้องพักนะคะ ต้องพักตัวเอง พักร่างกายนะ เพราะคุณก็เหน็ดเหนื่อยกับ ทั้งการงานนะคะ การงาน ก็เป็นงานที่ยากอะช่วงนี้นะคะ อาจจะมีอะไรที่ยากๆให้คุณจะต้องดิวเข้ามา ต้อง ต้องนิ่ง ต้องใช้สติเยอะๆนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะไพ่ คุณมีความสามารถคุณเก่งนะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรม ไม่ว่าจะเรื่องการงานหรือเรื่องใดๆก็ตามนะคะ งานอาจจะทำงานหนักก็จริงนะคะ รอผล นะ แต่มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ มีผู้ใหญ่สนับสนุนคุณอยู่นะคะ ในเรื่องของการงานนะ อืม ใครที่รองานช่วงนี้อาจจะเป็นรอไปสักพักหนึ่งนะคะ มันเป็นช่วงที่ หยุดนิ่งอ่ะ ถ้าใครสมัครงานรองานนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่นิ่งนิดนึงนะคะ เงียบนิดนึงช่วงนี้นะ แต่อย่ากิฟอัพนะคะ ก็พยายามต่อไปนะ อืม น้องๆนักศึกษานะคะ น้องๆนักศึกษาถือว่าใครที่เรียนแนวเกี่ยวกับเรื่องกฎหมาย หรืออะไรที่เกี่ยวกับความยุติธรรม มองว่าจะโดดเด่นนะคะ แต่มันจะหนักนะ คือเป็น เป็นวิชายาก เป็นช่วงเวลาที่ยาก หรือใครที่กำลังเก็บตัวนะคะ เก็บตัวสอบอ่านหนังสือนะคะ เป็นวิชาที่ยากสำหรับคุณนะคะ น้องๆนักศึกษา นะ แต่ ก็ต้องพยายามนะคะ เพราะว่าเจอสิงโต เจออะไรที่ยากๆ วิชาที่ยาก ไม่ใช่ง่ายอย่างที่คิดนะคะ นะ ต้องพยายามอย่างหนักเลยนะ แล้วก็มีสมาธิเยอะๆนะคะ ในการเรียนการสอบ ทีนี้ ใครที่มีปัญหาในเรื่องของกฎหมาย เอกสารสัญญานะคะ อาจจะมีการไปต่อเอกสารสัญญา บัตรประชาชน พาสปอร์ตหมดอายุอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ หรือถ้าคุณมีปัญหาในเรื่องความไม่ยุติธรรม เกิดขึ้นนะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรม จะมีใครสักคนมาช่วยคุณนะคะ ให้ได้รับความยุติธรรมนะ คนคนนั้นน่าจะเป็นคนราศี เมถุนตุลกุมนะคะ ธาตุลม หรือว่าเมษ ธนู สิงห์ก็ได้นะคะ แต่เดือนนี้มองว่าคุณเป็นคนคนนี้ จัดการทุกอย่างได้ มีสติ มีความ เฉลียวฉลาดนะ คุณจะจัดการทุกอย่างได้แต่มันเหนื่อยเฉยๆนะคะ The Lover เข้ามานะ เป็นคนที่ เหมือนเป็นคู่อุปถัมภ์นะคุณในอดีตชาตินะคะ นะ ถ้าคุณอยู่นะตอนนี้ถ้าคุณอยู่กับเขาหรือว่า คบกันอยู่ คือเป็นคู่ที่เกื้อหนุนกันนะคะ เห็นไหมเกื้อหนุนมาจากในอดีตชาตินะคะ ให้ซึ่งกันและกันดูแลกันและกันนะคะ แต่ถ้า คุณเป็นโสดนะคะ ถ้าสายโสดนะ มองว่าคุณก็จะได้พบเนื้อคู่ แต่เป็นคู่ลักษณะแบบไหนไม่ทราบ แต่อาจจะเข้ามาในดีในทางที่ดีหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ให้ระวังนะคะ นิดหนึ่งเรื่องการทะเลาะเบาะแว้ง ไม่ใช่ทะเลาะเบาะแว้งเป็นอะไรที่ยากอ่ะ คนคนนี้อาจจะดื้อๆสักหน่อยนะคะ นะ การงานนะคะ อย่างที่บอกใครที่รองานก็มีเรื่อง หยุดชะงักไว้นะคะ คุณต้องคิดดีๆ เลือกดีๆนะ ถ้าใครที่มีโอกาส นะคะ อาจจะมีคนช่วยเหลือคุณถ้าคุณมีงานประจำทำอยู่ บางคนโปรเจกต์เยอะนะคะ ต้องคิดดีๆ ตัดสินใจดีๆ บางคนที่รอคอยงานนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่นิ่งอยู่นะคะ อืม บางคนอ่ะมีงานจะจับงานหลายอย่างต้องตัดสินใจดีๆนะคะ ถ้าตัดสินใจผิดจะนำมาซึ่งความเสียหายได้นะคะ นี่คือไพ่เตือนมานะ ให้ใช้สติดีๆ ส่วนใครนะคะที่ สุขภาพเนาะ ต่อมาสุขภาพคุณอาจจะทำงานหนัก บางทีอาจจะได้แบบ นอนพักรักษาตัวก็ได้นะคะ ให้ดูแลตัวเองดีๆ แล้วไปเช็คไปตรวจนะคะ ชาวราศีธนู นะ บางคนมีเกณฑ์ได้แบบเข้าโรงพยาบาลนะคะ เดือนมีนาเนี้ย อืม แต่ไม่มีไม่มีดวงอุบัติเหตุนะคะ อาจจะเป็นใน ในเรื่องของคุณหักโหมกับงานนะ บางคนอ่ะทำงานหนักหักโหมเครียดอย่างนี้นะคะ ระวังจะสุดนะคะ โอเค ต่อมา สุขภาพไปแล้วมาการเงิน การเงินถ้าคุณเดือดร้อนก็จะมีคนมาช่วยนะคะ จะมีคนมาช่วยเหลือนะ แต่มันเป็นช่วงที่คุณใช้จ่ายเยอะนะคะ เดี๋ยวคนนี้ขอ เดี๋ยวคือจะต้องให้ออกไปอะไรอย่างเงี้ย แบ่งปันอย่างนี้ก็มี บางทีก็เลยทำให้คุณทุกข์คุณเครียดเหมือนกัน แต่ทำเท่าที่เราทำได้นะคะ การเงินนะ เรียนรู้ที่จะเป็นผู้ให้ แล้วก็เรียนรู้ที่จะเป็นผู้รับเช่นกันนะคะ เอาพอประมาณนะคะ ถ้าจะทำบุญก็ทำพอประมาณนะ อ่า อาจจะเป็นช่วงของการจับ จับจ่าย ใช้เงินบ้าง นะคะ อืม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็อย่างที่บอกกันนะว่า มันเป็นช่วงที่คุณนั่ง ทำงานหนักมาเยอะ แล้วก็นั่งดูผลงาน แล้วก็ดูเงินที่งอกเงยออกมานะคะ แต่ไม่ได้บอกว่าคุณเดือดร้อนเรื่องเงินนะคะ ไม่ได้หมุนเงิน แต่ถ้าบางคนที่มีปัญหาเรื่องเงิน จะมีคนเข้ามาช่วย หรือมีปัญหาเงินเกี่ยวกับในเรื่องกฎหมายอย่างเงี้ยนะคะ ก็มี บางคนจะต้องจ่ายเงินเพื่อทนายความอะไรอย่างนี้ก็มีนะคะ มันเป็นช่วงหยุดชะงักเนาะ อืม มาในเรื่องของความรักที่มีคนที่มีครอบครัวนะคะ คนที่มีครอบครัวอาจจะเป็นในเรื่องของ เอ่อ คุณทำงานหนัก เฉยๆนะคะ แต่ก็ มันไม่ได้บอกว่ามีใครหันหลังให้คุณ แต่มันเป็นเพียงที่ บางทีคุณก็หยุดนิ่งใช้สติ แล้วก็ไม่ไม่ได้มีอะไรสเปเชียลมากในเรื่องความรักช่วงนี้นะคะ ของคนที่มีคู่ เพราะว่าคบกันแล้วอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยทำมาหากินนะคะ แต่ถ้ามีอะไรที่มัน ขัด ตะขุกตะกักอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องให้อภัยเห็นไหมคะต้องให้อภัยกันนะ สายโสดก็จะได้เจอใครสักคนนะเป็น The Lover เข้ามานะคะ อาจจะเป็นในธาตุคุณนะคะแล้วก็ธาตุดินด้วยนะ คนคนนั้นน่าจะเป็น กันย์มังกรพฤษภหรือว่าสิงห์ธนูเมษก็ได้นะคะใครสักคนถ้าจะเข้ามาอันนี้สำหรับสายโสดนะ ถ้ามีคนเข้ามาให้คุณเลือกคุณจะต้องเลือกดีๆนะคะ นะ เพราะว่าถ้าเลือกผิดก็นำมาซึ่งความโดนผิดหวังเสียใจหรือโดนหลอกได้นะคะ ไพ่ก็บอกว่าก็เลือกดีๆแล้วคุณก็ยังมีความหวังหวังว่าชีวิตพรุ่งนี้ต้องดีกว่าเดิมบางคนกอดกอดอกอยู่เซ็งเศร้าในเรื่องของอดีตที่ผ่านมาหยุดชะงักอย่างเงี้ยทำสมาธิเหมือนอยากสันโดษช่วงเวลาของการอกหักอยู่คนเดียวนะคะสายโสดที่อกหักมานะแต่คุณมีความหวังอยู่นะคะคุณจะได้เจอเนื้อคู่เข้ามาแล้วนะคะชาวราศีธนู นะเนี่ยมี The High Priestess เข้ามามันเป็นเลที่ผูกพันโดนใจกันเออรู้สึกว่าเอ้ย เหมือนเคยเจอเขามาก่อนรู้สึกแบบเอ้ยทำไมคิดถึงทำไม ทำไมรู้สึกแบบว่า ชอบเขาอย่างนี้นะคะออกมาแล้วก็ยังเหมือนไม่ได้คุยกันแต่ว่าก็ชอบเขานึกถึงหน้าเขาอย่างนี้นะคะนะอันนี้คือสายโสดนะ ถ้าคุณจะพบใครนะคะ โอเคนะการงานไปแล้วการเงินไปแล้วสุขภาพไปแล้วนะคะความรัก ก็นั่นแล้วน้องๆนักศึกษาก็อย่างที่บอกนะมันเป็นอะไรที่ไม่ได้ง่ายนะคะใครที่เรียนกฎหมายต้องขยันมากๆเลยนะคะ นะส่วนสาขาวิชาอื่นก็ อย่างที่บอกมีให้เลือกหลากหลายบางคนเลือกที่จะลงให้เลือกดีๆนะคะว่าตัวเองถนัดแบบไหนรักแบบไหนอย่างนี้นะคะแต่มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่ง่ายสำหรับชาวราศีธนูเดือนมีนานะคะต้องหนักหน่อยต้องขยันมากหน่อยนะคะน้องๆนะ โอเคนะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะให้คุณแบบ เข้มแข็งแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะในเดือนมีนานะขอให้มีความสุขนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่หมอด้วยนะคะกดกดกระดิ่งแล้วไปกดตรง อ่ะกดกระดิ่งนะคะเหมือนแบบถ้ามีข่าวสารเกี่ยวกับราศีคุณลัคนาคุณหรือว่า วันเกิดคุณจันทร์อังคารพุธพฤหัสอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะมีมาทุกสองสองครั้งในหนึ่งเดือนนะคะไปติดตามได้ที่เพจนะคะเดี๋ยวจะมีการเล่นเกมทำนายดวงฟรีนะคะยินดีต้อนรับนะเดี๋ยวมีรายละเอียดบอกไว้ให้นะคะขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ